วันนี้จะขอพูดถึงบุรุษเหล็กจอมขมังเวท พันเอกชมสุคันธรัตน์ครับ ท่านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์ ในปีพุทธศักราช 2460 ตรงกับวันที่ 28 เมษายน แต่พงเผ่าเหล่ากอเดิมเป็นชาวโคราช ลูกหลานย่าโมเพราะว่า บิดาเนี่ยย้ายไปรับราชการที่อำเภอสังขะเมืองสุรินทร์ ไปเรียนจบมัธยม 4 ที่นั่นแล้วก็มาต่อจนถึงมัธยม 8 ที่เมืองโคราช แต่ว่าเรียนได้เทอมเดียวต้องย้ายมาต่อที่โรงเรียนย่านเทเวศในกรุงเทพ จนจบมัธยม 8 โดยมีคะแนนเป็นที่หนึ่งของรุ่นเดียวกัน จากนั้นก็สอบเข้าโรงเรียนนายร้อยเทคนิคหลักสูตร 5 ปี แต่ถึงปีที่ 4 ก็เกิดสงครามอินโดจีนไทยสู้รบกับฝรั่งเศสมหาอำนาจนักล่าอาณานิคม ในภาวะสงครามนะได้รับยศนายร้อยทหารปืนใหญ่ ตรึงกำลังไว้ที่อุตรดิตถ์ประจันบานกันอย่างหนักจนฝรั่งเศสถอยร่นจากไป ตอนนั้นอายุเพิ่ง 20 กว่าปีกำลังหนุ่มคะนอง เลือดรักชาติฉีดแรงก็พอดีเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ไทยต้องยอมจับมือเป็นมหามิตรกับญี่ปุ่นร่วมรบร่วมรุกไปด้วยกัน จึงถูกส่งไปรบทัพจับศึกที่เชียงตุง จนถึงปีพุทธศักราช 2488 ผ่านสมรภูมินองเลือดหลายหนหลายคราว ก็มีเหตุให้สนใจในไสยเวทวิทยาคมว่าด้วยความคงกระพันหนังเหนียว กล่าวคือ ท่านได้พบเจอพระอาจารย์ชาวไทยใหญ่ อายุประมาณ 40 เศษจำพรรษาอยู่ที่วัดกาดเต่า พระดีพระขลังที่ชาวเชียงตุงเคารพเลื่อมใสมาก ก็ได้เป็นศิษย์ของพระอาจารย์ร่ำเรียนวิชาเสก น้ำมันดิน ซึ่งหมายถึงน้ำมันดิบ ที่นำมากลั่นเป็นน้ำมันเบนซิน ในเขตพม่าและไทยใหญ่รู้จักการใช้น้ำมันดินกันมาเป็นพันๆปีแล้ว พระอาจารย์สอนการเสกน้ำมันดินให้เกิดเดชะทางคงกระพันเช่น ใช้มีดโกนคมกริบเชือดแขนท่านให้ดูเป็นตัวอย่าง ปรากฏว่าคมมีดลื่นไถลไปมาไม่เข้าเนื้อ อย่างน่าอัศจรรย์ ใช้มีดปลายแหลมแทงแขนให้ดูก็แทงไม่เข้าเอาทรายซัดใส่ในตาที่ลืมตาโพลงอยู่ทรายก็ไม่เข้าตาท่าน เมื่อท่านประสิทธิ์วิชาให้แล้ว ก็บอกศิษย์ให้เอามือทดลองลูบคมมีดดูก่อน ปรากฏว่าคมมีดมันลื่นๆเหมือนสันมีด ลองฟันแขนหรือว่าเชือดเนื้อตัวเองไปมาแรงๆก็ไม่เข้าเหมือนกับเอามีดเชือดอะไรที่มันลื่นๆอย่างนั้นแหละ ตั้งแต่นั้นนายร้อยชมสุขันธรัตน์ ก็เกิดความเชื่อมั่นในอำนาจทางจิตและความศักดิ์สิทธิ์ของวิทยาคมอย่างเต็มหัวใจ พระอาจารย์ผู้เข้มขลังแห่งวัดกาดเต่าย้ำว่า จิตคนเราไม่มีตัวตนจึงไม่มีวันตาย คนเรียนวิชาคงกระพันชาตรีต้องไม่กลัวตาย จะช่วยให้เกิดความมั่นใจอย่างสูงสุดทำให้วิทยาคมทุกอย่างเกิดความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉียบขาด นับจากเรียนวิชาหนังเหนียวคงทนต่อคมศาสตราวุธ ในปีพุทธศักราช 2488 นายทหารหนุ่มก็ศึกษาเรื่องจิตอย่างลุ่มลึกกว้างขวาง ส่วนทางโลกก็สำเร็จวิทยาศาสตร์บัณฑิตกองทัพบกและแพทย์แผนโบราณชั้นหนึ่ง สำเร็จการศึกษาชั้นผู้บังคับกองร้อยและผู้บังคับกองพัน สำเร็จจากโรงเรียนยานยนต์ประเภทล้อและสายพานจากสหรัฐปี 2501 และสำเร็จจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกวิทยาลัยการทัพบก ซึ่งเห็นได้ชัดว่าพันเอกชมสุขันธรัตน์สมองดีเรียนเก่งมาก สำหรับศาสตร์ลี้ลับมหัศจรรย์ท่านก็รู้ลึกรู้จริง ทราบข่าวว่ามีครูบาอาจารย์เก่งๆขลังๆที่ไหน ต่อให้อยู่ไกลแสนไกลเป็นต้องเสาะแสวงไปขอความรู้จนได้ อย่างเช่นพระอาจารย์ในดง ซึ่งหลายคนเชื่อกันว่าท่านคือหลวงปู่เทพโลกอุดรผู้มีชนชีพยืนนานเหมือนเป็นอมตะคู่ฟ้าคู่ดิน เพราะพระอาจารย์ในดงอันหมายถึงดงดิบมหัศจรรย์ทำนองป่าโลกล้านปี ซึ่งสมมติชื่อตัวเองว่าหลวงตาดำ ก็มีอายุยั่งยืนเป็นพันพันปีเหมือนกับยั่งยืนชั่วนิรันดร์ ผู้การชมระบุว่าไม่เคยเจอตัวจริงของหลวงตาดำ เคยเห็นแต่ในนิมิตสมาธิเป็นภาพของท่าน การร่ำเรียนวิชาต้องนั่งสมาธิอาราธนาถึงจะได้พบในนิมิตสมาธิ หรืออย่างเวลาทำพิธีไหว้ครูที่บ้านทุกครั้งจะต้องจัดอาสนะพิเศษไว้ให้ท่าน แล้วทำสมาธิอัญเชิญให้ท่านมาเป็นประธานในพิธีเมื่อจิตอยู่ในสมาธิจะเห็นท่านมาที่บ้านด้วยกายทิพย์ เพราะว่าท่านมีฐานะกึ่งมนุษย์กึ่งเทพเจ้า การพบเห็นท่านแบบนั่งทางใน จึงทราบว่าหลวงตาดำรูปร่างสูงใหญ่ประมาณ8 ศอกคนโบราณ เท้าท่านยาว1 ศอกคนโบราณ อาจจะดูน่ากลัวสำหรับปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป แต่ท่านองอาจสง่ามีราศีและใจดีมาก ตามแบบฉบับผู้ทรงบุญญาบารมีสูง จะเป็นองค์เดียวกับหลวงปู่เทพโลกอุดรหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ ผู้การจอมขมังเวทรู้แต่เพียงว่านามต่างๆเช่น หลวงปู่เทพโลกอุดรหลวงตาดำหลวงปู่โพรงโพ หลวงพ่ออิเกสโรหรือว่าหลวงพ่อเดินหน หลวงพ่อตีนโตหลวงพ่อทาหลวงพ่อหูยาน ล้วนเป็นชื่อพระอาจารย์ในดง แต่ละท่านมีอายุหลายร้อยถึงหลายพันปีขึ้นไปแต่ชื่อสมมติขึ้นใช้ชั่วคราวเท่านั้น ทุกท่านดังกล่าวนี้ ไปไหนต่อไหนแสนไกลได้ในพริบตาเดียว นอกจากพวกท่านแล้วก็ยังมีอาจารย์ที่มีอายุเป็นอมตะอีกมากในดง พวกท่านมีอำนาจจิตสูงมากและติดต่อกันด้วยกระแสจิตอยู่เสมอ สามารถแปลงธาตุหรือเนรมิตธาตุได้สารพัด เมื่อควบคุมธาตุได้ดังใจนึกก็ย่อมควบคุมรูปสังขาร ให้มีรูปลักษณะต่างๆได้ตามประสงค์นั่นเอง อาสมของพวกท่านอยู่ในดงลี้ลับมหัศจรรย์ เป็นแดนทิพย์แดนธรรมที่พวกท่านกำหนดขึ้นด้วยอำนาจฌานสมาบัติขั้นสูงสุด ผู้ที่จะผ่านเข้าไปได้ต้องสำเร็จสมาบัติ8เท่านั้น เพราะในเขตอาสมมันกว้างใหญ่ไพศาลเป็นแดนลี้ลับพิศวงเหมือนกับเมืองลับแลแดนบังบด ถูกสร้างขึ้นด้วยอภิญญาลาภีบุคคล อันว่าแดนมหัศจรรย์นี้เป็นแดนพิเศษไม่มีกาลเวลา ไม่มีกลางคืนกลางวันมีแต่แสงสว่างอันชุ่มเย็นซึ่งเกิดจากบุญญฤทธิ์ เสมอมาแล้วก็เสมอไป ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรงดงามเหมือนสวนสวรรค์แดนเนรมิต สิงสาราสัตว์ที่มีอยู่ในดงล้วนเป็นมิตรกันไม่ดุร้าย อาจจะเรียกว่าเป็นอีกมิติหนึ่งหรืออีกภพภูมิหนึ่งแยกต่างหากจากโลกมนุษย์ เขตแดนมิติของท่านจึงเป็นมิติทิพย์ทำให้พวกท่านมีอายุยืนนานดุจเทพเจ้าผู้เป็นอมตะไม่มีวันตาย ผู้การจอมขมังเวทก็ไม่อาจเข้าสู่มิติมหัศจรรย์นี้ได้ แต่หลวงตาดำท่านเมตตาส่งลูกศิษย์ที่เป็นพระอายุยืนนานสำเร็จสมาบัติ8ขั้นอรูปฌาน ออกจากแดนศักดิ์สิทธิ์มาพบผู้การในดงลึกหลงสำรวจซึ่งอยู่ห่างจากอาสมของพวกท่านพอสมควร ผู้การจึงเป็นศิษย์ประเภทนอกดง คืออยู่นอกแดนอาสมศักดิ์สิทธิ์ พระอาจารย์ที่เป็นศิษย์หลวงตาดำได้เมตตาสอนวิชาอำนาจจิตให้อย่างละเอียด แต่ก็ถือว่าผู้การเป็นศิษย์ผู้น้องโดยมีพระอาจารย์คือหลวงตาดำ ที่ท่านเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่เหมือนกัน มหาสงฆ์ผู้ทรงฤทธิ์คือท่านอภิชิโตภิกขุ ก็เป็นศิษย์หลวงตาดำ เคยอยู่ในแดนอาสมศักดิ์สิทธิ์จนสำเร็จวิชาชั้นสูงดังที่มีข่าวจากหนังสือพิมพ์เดลิเมฉบับวันที่ 12 ตุลาคม 2496 เคยลงข่าวมีใจความโดยย่อว่า ปีพุทธศักราช 2496 วันที่ 29 กันยายน พระอาจารย์อภิชิโตภิกขุทำใบไม้แห้งให้เป็นนก โดยมีประจักษ์พยานไปดูหลายท่านเช่นพระยาสารกิจพิราช นายบุญมีเมธางกูลอาจารย์แนบมหาธีรานนท์และบุคคลสำคัญอีกมาก พระอาจารย์อภิชิโตภิกขุใช้ใบมะม่วงแห้งเด็ดเอาครึ่งใบส่วนปลายใบแรกท่านใส่อุ้งมือประกบไว้ บริกรรมประมาณ15นาทีก็กลายเป็นนกเท่านกกระจอกแต่ว่าสีสันสวยงามประหลาดผิดนกทั่วไป ซึ่งท่านระบุว่าเป็นนกที่มีอยู่มากในดงลึกที่ไปเรียนวิชากับหลวงตาดำใบที่สองกินเวลาไม่ถึง10นาทีก็เป็นนกเช่นเดียวกัน รู้จักอ้าขาผวาปีกร้องจี๊ดจี๊ดเหมือนธรรมชาตินกทั่วไป ก่อนที่จะทำใบมะม่วงเป็นนกท่านเคยทำกาบบัวเป็นคังคก ทำน้ำตาเทียนเป็นหอยให้ลูกศิษย์ดูหลายครั้ง อาจารย์พัวแก้วพลอยก็เป็นผู้ที่มีอำนาจจิตสูงมาก เมื่อปี 2504 เคยเสกใบไม้เป็นแมลงภู่ให้ผู้การดูที่บางแสนจังหวัดชลบุรี ปลายปีเดียวกันก็ทำให้ดูอีกครั้งที่บ้านผู้การชม ทำตอนกลางคืนใช้เวลา13นาทีใบชมพู่ก็กลายเป็นแมลงภู่ แต่ทำเสร็จอาจารย์พัวหนาวสั่นจนเห็นได้ชัด รออยู่3นาทีอาการร้อนๆหนาวๆจึงเป็นปกติ แสดงว่าการใช้พลังจิตเพ่งใบชมพู่ให้เป็นแมลงภู่ที่มีชีวิตจิตใจได้จริงๆไม่ใช่เล่นกลสะกดจิตหรือว่าใช้มายาสาไถ ท่านสูญเสียพลังจิตไปมากพอดูแต่ก็อาจจะเป็นเพราะพระอาจารย์พัวอายุมากขึ้นแล้วดื่มเบียร์ปล่อยตัวจนสุขภาพไม่ดี ไม่เคร่งบำเพ็ญตบะเหมือนตอนอยู่ในดง แต่อาจารย์พัวไม่ได้เป็นศิษย์หลวงตาดำดงที่ว่าเป็นป่าใหญ่ดงพญาเย็นเคยเป็นศิษย์ของหลวงปู่ศก อยู่ใกล้เหวสุวัตนานถึง4 ปี สมัยโน้นไปมาลำบากต้องบุกฝ่าดงดิบมีอันตรายรออยู่ทุกฝีก้าวรอยเท้าเสือขนาดชามโคมนี่มีอยู่ทั่วไป อาจารย์พัวเคยเป็นทหารเกณฑ์ผลัดสอง รับราชการอยู่ที่กรมปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานบางซื่อในปีพุทธศักราช 2485 เคยแสดงการทำขนมอันเดียวให้เป็นหลายอัน การเดินบนผิวน้ำและอภินิหารอื่นๆมากเป็นที่เลื่องชื่อในหน่วยปตอ.สมัยนั้น ผู้การชมอธิบายว่าอิทธิฤทธิ์ของท่านอภิชิโตภิกขุและอาจารย์พัว เกิดขึ้นได้ด้วยวิชาแปลงธาตุจากธาตุหนึ่งเป็นอีกธาตุหนึ่งหลักสำคัญอยู่ที่ต้องรู้เสียก่อนว่าธาตุอะไร เปลี่ยนเป็นธาตุใกล้เคียงกันง่ายๆ เช่นใบไม้ทำเป็นนกดอกไม้ทำเป็นแมลงภู่หญ้าทำเป็นขนมฝอยทองเป็นต้น ยกเว้นผู้มีอำนาจจิตสูงมากและชำนาญการแปลงธาตุแล้วก็ไม่ต้องยึดถือกฎดังกล่าว ผู้การชมสุคันธรัตน์เคยแสดงอำนาจจิตต่อหน้าที่ประชุมหลายครั้ง เกี่ยวกับวิชาคงกระพันชาตรี ทดลองฟันตัวเองด้วยมีดหรือดาบซัดทรายใส่ในตาที่ลืมโพลงอยู่ การดับพิษน้ำมันมะพร้าวที่กำลังเดือดพล่านในกระทะซึ่งต้มเคี่ยวบนเตาไฟใช้ความร้อนสูง เพ่งจิตให้เย็นลงพอเอามือจุ่มหรือตักกินได้ เคยเอาโซ่เหล็กเผาไฟจนโซ่ร้อนแดงฉาน และเอามือกอบโซ่แดงๆจากกองไฟโดยที่มือไม่พอง ครั้งแรกที่เริ่มแสดงเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2497 ที่กรมทหารสื่อสารบางซื่อ มีบรรดานายทหารอยู่ในห้องประชุมแน่นขนัด หลังจากบรรยายเรื่องศาสตร์ทางจิตให้ฟังแล้วก็ก่อกองไฟบนพื้นซีเมนต์ เผาโซ่จนเนื้อเหล็กเป็นสีแดงฉานเหมือนจะหลอมละลาย แล้วเอามือ กอบโซ่เหล็กขึ้นมารูดเล่นโดยมือไม่พองสร้างความฮือฮาให้ทุกคนในที่ประชุมมาก ครั้งสำคัญที่เคยแสดงเป็นการไปออกทีวีช่อง 4 บางขุนพรหม แพร่ภาพไปทั่วประเทศ นอกจากแสดงเอง ยังให้ลูกศิษย์ชื่อนายอยู่กระโดดลงจากโต๊ะ ย่ำกระจกแตกมีแง่แหลมคมด้วยเท้าเปล่าและกลิ้งตัวไปมาบนกองเศษกระจกแตกโดยไม่เป็นอันตรายใดๆในปีพุทธศักราช 2503 ไปแสดงที่ทีวีช่อง 7 นอกจากความมหัศจรรย์ต่างๆดังกล่าวยังแสดงการเอาปรอทเข้าตัวทางฝ่ามือ และเรียกปรอทออกมาได้ซึ่งวิชานี้ทำให้ล่องหนหายตัวแล้วก็เหาะได้ ถึงปีพุทธศักราช 2505 พวกทหารอเมริกันหัวหน้าหน่วยจัสแม็กและนายทหารสหรัฐชุดครูฝึกสอนวิชาต่อต้านกองโจร รวมทั้งทหารไทยอีกหลายนายมาประชุมกันที่กรมยุทธศึกษาทหารบก พันเอกชมสุคันธรัตน์ได้แสดงวิชาลี้ลับต่างๆให้ดูอย่างใกล้ชิด และสามารถปลุกเสกพันโทบราวน์หัวหน้าชุดครูฝึกสหรัฐให้เป็นมนุษย์หนังเหนียว เพื่อนทหารชาวอเมริกันเอามีดฟันแทงไม่ระคายผิว สร้างความอัศจรรย์ใจให้พวกฝรั่งโดยทั่วหน้ากัน ผู้การชมจอมขมังเวทให้ความเห็นว่า บทเรียนหรือคำสอนใดๆไม่ว่าจะประเสริฐสักเพียงไหนคนฟังก็ยังไม่แน่ใจไม่ค่อยจะเชื่อนัก เราต้องแสดงของจริงให้เขาดูเสียก่อนว่าทำสิ่งมหัศจรรย์ได้จริงๆไม่ใช่สักแต่พูดให้ฟังเท่านั้น เมื่อคนเขามั่นใจลงมือเรียนศึกษาวิชาที่สอนผลที่ได้รับเกิดมหัศจรรย์ได้จริงๆเขาถึงจะเชื่อถือเราอย่างศิโรราบ พระพุทธศาสนาแบ่งคุณวิเศษออกเป็นสองอย่างคือ 1. อนุสาสนีปาฏิหาริย์หมายถึงคำสอนของพระพุทธองค์ที่เป็นความมหัศจรรย์ 2. อิทธิปาฏิหาริย์หมายถึงการแสดงฤทธิ์ในอภิญญา5ข้อแรก ส่วนข้อที่6เป็นการบรรลุธรรมวิเศษเป็นพระอรหันต์พ้นจากกิเลส สมัยนี้ครูบาอาจารย์ตลอดจนปัญญาชนหัวใหม่บอกว่าอภิญญาเป็นเดรัจฉานวิชาแม้แต่พระพุทธองค์ก็ทรงรังเกียจ ความจริงเดรัจฉานวิชาหมายถึงวิชาที่ขวางกั้นทางไปนิพพาน ฉะนั้นวิชาทางโลกทั้งหมดที่สอนในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยก็เป็นเดรัจฉานวิชาหมดเพราะเป็นวิชาที่ขวางกั้นทางไปนิพพานทั้งสิ้น แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าภิกษุที่แสดงฤทธิ์อภิญญา จะเป็นการอวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมอันวิเศษเหนือมนุษย์ ก็ต่อเมื่อภิกษุผู้นั้นอวดอ้างโดยที่ไม่มีคุณวิเศษใดๆในตัวเองเลย แต่อวดอ้างโดยพูดเท็จให้คนหลงเชื่อ ส่วนภิกษุสงฆ์สาวกที่สำเร็จการมีฤทธิ์อภิญญาสามารถแสดงฤทธิ์ได้เท่าที่จำเป็น เพื่อทรมานพวกมิจฉาทิฏฐิดื้อรั้นให้เกิดความรู้แจ้งในทางธรรม หรือแม้แต่แสดงมากไปหน่อยก็ปรับอาบัติเพียงเล็กน้อยเท่านั้นอภิญญาจึงไม่ใช่เดรัจฉานวิชา เป็นทางตรงกันข้ามกับเดรัจฉานวิชาโดยแท้ ธรรมชาติของปุถุชนสมัยนี้มักเลื่อมใสคนที่เก่งกว่ามีคุณวิเศษน่าเชื่อถือมากกว่าเทศโปรดอย่างเดียว ไม่ใช่การนำหลักธรรมมาเทศไม่ดี แต่ว่าผู้ฟังก็อดสงสัยไม่ได้ว่าผู้เทศน่ะดีจริงอย่างปากพูดหรือเปล่า เอาแค่สำเร็จเจโตปริยญาณอันเป็นอภิญญา1ใน5ข้อ คือสามารถอ่านใจคนได้คนฟังจะคิดอะไรจะถามอะไร ผู้เทศสามารถดักใจรู้คำตอบแล้วเทศตรงกับสิ่งที่เขาคิดจะถาม เพียงเท่านี้ความศรัทธาก็จะเกิดขึ้นเปี่ยมล้นทันทีฉะนั้นอิทธิปาฏิหาริย์จึงรวมอยู่ในอภิญญา6ซึ่งข้อสุดท้ายทำให้บรรลุมรรคผลนิพพาน พันเอกชมสุคันธรัตน์ ท่านผ่านความเจริญทางวัตถุของโลกตะวันออกอย่างสหรัฐอเมริกา แล้วก็ศึกษากฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์มามากต่อมากจึงเน้นหนักการสอนวิทยาศาสตร์ทางจิต มากกว่าแสดงอิทธิฤทธิ์ในแบบจอมขมังเวท ชื่อเสียงกิตติคุณจึงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในกลุ่มผู้เข้าถึงการมีอำนาจจิตแก่กล้าเป็นส่วนใหญ่ และทหารอเมริกันในยุคเตรียมทำศึกกับเวียดนามนั้น ต้องเข้าสู่สงครามอย่างเอาชีวิตเข้าแลก ซึ่งยกย่องพันเอกชมสุคันธรัตน์เป็นบุรุษเหล็กจอมขมังเวทเพราะว่าท่านแกร่งทั่วตัวจริงๆศาสตราวุธมีดหรือปืนไม่ได้แอมเลือดสักหยดครับเนื้อหาเรื่องราวของพันเอกชมสุคันธรัตน์ อาจารย์ยอดจะพยายามเสาะหามาเล่าให้ฟังซึ่งมีอีกหลายเรื่องครับ
ท่านผู้ฟังเคยได้ยินชื่อศาลปะกำไหมครับ ศาลปะกำเป็นสถานที่เก็บเชือกบาดหรือว่าเชือกปะกำ เป็นบ่วงสำหรับคล้องช้าง ซึ่งทำจากหนังควายแห้ง ควานและหมอช้างนี่จะถือเป็นเชือกศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่สิงสถิตของดวงวิญญาณครูบาอาจารย์เลยทีเดียว เชือกบาดหรือว่าเชือกประกำนี้คนเลี้ยงช้างแต่ละตระกูลจะมีไว้ใช้เฉพาะในตระกูล ต้องเคารพนับถือแล้วก็เชื่อว่าผีประกำจะสามารถบันดาลให้เกิดโชคดีหรือว่าโชคร้ายได้ เชือกประกำจะเก็บรักษาไว้บนศาลมีลักษณะคล้ายศาลปู่ตา ซึ่งสร้างเรือนขนาดเล็กบนเสาสี่ต้นยกพื้นสูงประมาณ2 เมตร มีฝาแล้วก็หลังคากันแดดกันฝนได้ ส่วนผีประกำนี่เป็นผีที่สิงสถิตอยู่ในหนังประกำนี่ชาวกวยซึ่งมีความผูกพันกับช้างมาตั้งแต่โบราณกาล เชื่อกันว่าเชือกประกำที่เขาใช้ในการคล้องช้าง คือที่รวมของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระครูประกำหมอช้างต้นตระกูล รวมถึงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ผีประกำจึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพวกเขา เชือกประกำนี้ ทำจากหนังกระบือ3 ตัวนำมาฟั่นเกลียวให้เป็นเชือกยาวประมาณ40 เมตร ปลายข้างหนึ่งทำเป็นบ่วงบาศ ในยามที่ไม่ได้ออกคล้องช้างจะจัดเก็บไว้บนศาลประกำ โดยศาลนี้จะมีลักษณะเป็นหอสูงมีสี่เสาหันหน้าไปทางทิศเหนือ ชาวกวยเลี้ยงช้างเชื่อว่าหากจะทำกิจการอะไร ต้องทำพิธีเซ่นไหว้เพื่อบอกกล่าวขอพรผีประกำก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคล และเสี่ยงทายผลที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมนั้นๆ ในความเชื่อเกี่ยวกับผีประกำนี้นอกจากเรื่องของการเซ่นไหว้ขอพรเสี่ยงทายอนาคตแล้ว คนเลี้ยงช้างยังเชื่อว่าหากทำผิดอะไรต่อข้อห้ามของประกำ จะส่งผลให้เกิดเหตุร้ายกับคนในครอบครัวหรือไม่ก็เกิดกับช้าง เช่นช้างมักเจ็บป่วยหรือว่าทำร้ายคนเสียชีวิตหรือว่าเกิดอาละวาดดุร้ายขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุ ศาลประกำนี้หากบ้านไหนเลี้ยงช้างแต่ไม่ยกศาลขึ้นใหม่ ก็อาศัยศาลดั้งเดิมของบรรพบุรุษซึ่งอยู่ตามบ้านญาติพี่น้องเป็นที่ประกอบพิธีได้ ส่วนพิธีเซ่นผีประกำถือเป็นพิธีที่คนเลี้ยงช้างต้องทำอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพราะผีประกำถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของเขา ดังนั้นก่อนจะทำการอะไรที่เกี่ยวกับช้างหรือไม่เกี่ยวกับช้างก็ตามจะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ผีประกำก่อน เช่นจะฝึกช้าง ช้างเจ็บป่วยจะตัดงาช้างจะนำช้างไปทำงานต่างถิ่น กลับจากคล้องช้างป่าหรือว่าลูกสาวจะแต่งงานลูกชายจะบวช ซึ่งการเซ่นไหว้แต่ละครั้งก็จะมีรายละเอียดของเครื่องเซ่นแตกต่างกันไป โดยเช้าวันงานเจ้าของบ้านและญาติพี่น้องจะนำของเซ่นไหว้ไปยังศาลประกำ จุดเทียนแล้วก็อัญเชิญผีประกำและวิญญาณบรรพบุรุษมารับเครื่องเซ่นไหว้ พร้อมกับขอความมีโชคลาภในกิจการนั้นๆเมื่อจบพิธีผู้เซ่นจะนำไก่มาฉีกเอากระดูกคางไก่มาดูเพื่อทำนายอนาคตถึงสิ่งที่กระทำในการเซ่นผีประกำนี้มีหลักว่าผู้ทำพิธีและขึ้นหอประกำได้ ต้องเป็นผู้ชายลูกหลานของต้นตระกูลที่เป็นเจ้าของประกำเหล่านั้น ส่วนคนอื่นห้ามขึ้นโดยเฉพาะสตรีในห้ามแตะต้องหนังประกำเด็ดขาด หากสตรีไปถูกหนังประกำ ชาวกวยเชื่อว่าจะกลายเป็นคนบ้า ดังนั้นผู้เข้าร่วมพิธีจึงต้องนั่งล้อมอยู่ที่พื้นรอบศาลประกำ ที่หมู่บ้านช้างพะเนียดช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยามีศาลประกำอยู่ศาลหนึ่งซึ่งคนเลี้ยงช้างที่นั่นให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้จึงได้มีผู้คนนำพวงมาลัยมาบนบานศาลกล่าวบอกเล่าเรื่องราว ทุกอกทุกใจเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ที่ศาลประกำแห่งนี้ช่วยแก้ไข ซึ่งความศักดิ์สิทธิ์ของศาลประกำนั้นกล่าวกันว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ทั้งเรื่องของโชคลาภและเรื่องอาชีพการงาน ผู้คนที่เดินทางไปบนบานศาลกล่าวมักจะบนด้วยเป็ดไก่เหล้าหมู แล้วแต่ว่าจะบนอะไรไว้ซึ่งก็ต้องแก้บนด้วยของสิ่งนั้นพอเสร็จบนต้องรีบมาแก้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วท่านอาจจะไปทวงถามถึงบ้าน จนทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัวมาโดยตลอด เคยมีเรื่องเล่าว่าหากใครไม่ไปแก้บนก็จะเห็นโขลงช้าง ตามไปทวงถึงบ้านเช่นกรณีของผู้หญิงคนหนึ่งย้ายไปอยู่จังหวัดปราจีนบุรี โดยเคยมาบนไว้ตั้งแต่ยังแต่ว่ายังไม่ได้แก้บนท่านปรากฏว่าท่านไปตามถึงปราจีนบุรีเลยทีเดียว นอกจากนั้นก็ยังเคยเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งกล่าวคือมีเด็กวัยรุ่นอยากจะลองดีกับท่าน ปรากฏว่าเขาเห็นโขลงช้างไปถึงที่บ้านกลัวจนจับไข้ พ่อแม่ต้องพามาขอขมาที่ศาล จากนั้นมาพวกเด็กวัยรุ่นก็พากันมากราบไหว้ที่ศาลเป็นประจำ ส่วนมากแล้วเวลาใกล้สอบไล่ก็จะมาบนบานให้ท่านช่วย ใครที่มีโอกาสได้ผ่านไปยังหมู่บ้านช้าง ที่อยุธยานะครับก็ลองแวะไปกราบไหว้ขอพรจากศาลประกำกันดู ซึ่งนอกจากจะได้เข้าไปขอพรกันแล้วก็ถือโอกาสเที่ยวชมชีวิต วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างภายในหมู่บ้านซึ่งมีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจไม่น้อยเลย นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความศักดิ์สิทธิ์ของศาลประกำ ที่ผู้คนส่วนมากกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า เป็นศาลที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากและก็มีผู้สำเร็จผล ไปบูชากันไม่ขาดสาย ด้วยเหตุนี้ศาลประกำภายในพระเนียดช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงได้รับการสักการะจากคนเลี้ยงช้างตลอดจนผู้คนโดยทั่วไปมาจนกระทั่งปัจจุบันครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ